อย่าพูดภาษาเหนือสิเฮ้ยมันนอก
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
บอกว่าอย่าพูด
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เจ๊ครับ คือผมมีธุระด่วนอ่ะ ขอเงินสัก5,000สิ นะ
คือเจ๊มีอะไรจะบอกอ่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดดีไหมเนี่ย
เห็นฉันได้ดิบได้ดีขึ้นมาแล้วอ่ะจะมาหวังเงินจากฉันใช่ไหมแล้วก็มาใส่ร้ายผัวฉันอยู่อย่างเงี้ย ฉันว่าเจ๊มาทางไหนอ่ะเจ๊ก็กลับไปทางนั้นเลยไป ฉันบอกแกแล้วแม่นกอ ถ้าเขาได้เป็นนายคนน่าจะดี ใครโทรมาเนี่ย ป่อโทรมาอย่างเนี่ย ฮัลโหลป้อ
ฮัลโหลลูกแจ๋วเหรอสบายดีไหมลูก
บอกกี่รอบละไม่ต้องฮ้องว่าแจ๋วอายเปิ้ล
แล้วว่าแต่ลูกอ่ะได้งานหรือยังงานที่ในเมืองอ่ะลงตัวหรือยังได้งานทำหรือยัง
ได้ละมาเป็นแม่บ้านนี่
เป็นแม่บ้านก็ดีแล้วลูกตั้งใจช่วยเขาทำงานนะลูกอย่าขี้เกียจอ่ะ
ป้อโทรมามีอย่างเนี่ย
พ่อก็แค่อยากเตือนแกว่าช่วงนี้แกยังเล่นหวยอยู่ไหม ให้พ่อดูหน่อย
โอ้ ย ป้อ นี่จื้อน้องโมเนอะไม่ใช่แจ๋วไม่ต้องฮ้องแจ๋วเนอะอายเปิ้ล
แกนี่มันจริงๆเลย
ป้อตาอีเนอร์ยาการก่อนแหมสักกรรมหวยจะออกละตาอีเนอร์วางละ นี่เนี่ย
โม โมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องยาการเจ้าคุณหญิง
ทำความสะอาดอยู่ใช่ไหม
เจ้า
ถ้าทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลงมากวาดข้างล่างด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอก
เจ้าเจ้า
อ๋อแล้วก็อย่าลืมรดน้ำต้นไม้ในห้องนั้นด้วยนะ
เจ้า เนี่ยตายหมดละ ถ้าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาจะเอาเงินไปเลี้ยงป้าจาย เด็กมีก้านใหญ่ๆกึดละหิว หมดอะอย่างล้ำเหลือเนี่ย กี่โมงละกี่โมงละ ใกล้ได้เวลาเลิกละ นี่ก็ทำก่อสร้างตึงวันตึงวันเนาะ ดี คุณนายไม่อยู่ หนูล่าเริง ขอลุ้นหน่อยเตอขอลุ้นหน่อยเตอ อะอย่างเนี่ยแบ็คบี
เลขที่ออก 5 7 8 1 7 1 5 7 8 1 7 1ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่1งวดวันที่1ตุลาคม2564 เลขที่ออก
นี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งไปกันเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาได้ยิน เขาแบบเป็นละคิดค่าเปิ้ลเนี่ย เขาจะไปเป็นนายคน อีแจ๋วอีแจ๋วมึงรวยแล้ว เขาจะใจเนี่ย ทำมาแค่ใส่มันละเขาไก่ละ นี่เขาตรวจแค่ใบเดียวอยู่ รวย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  ไปได้ละไปได้ละเขาจะอู้เหนือไปได้ละเขาจะต้องอู้ภาษาไทยกลาง ไม่ใช่สิ โอ้ยเจ็บเอวเจ็บเอว เรา จะเอาเงินตังเงินหรือตังเราจะเอาเงินไปเลี้ยงผู้ชาย เราจะหาผู้ชาย หรือว่าป้าจายเพื่อท้องจะได้ก็ ผู้ชาย จังเตอะ เขาจะไปลาออกเขาไปยาการละ สวัสดีเจ้าคุณนาย
นี่แต่งหน้าจะไปไหนกับคนเหนือมาก่อขออนุญาตอู้เหนือนะป้าขนาดผัวมันเพิ่งอู้เหนือเลยไผ่สอนแต่งหน้าหน้าแดงเป็นตุดลิงนะ
โอ้ยคุณนายก็ว่าไปคือ
จะเนี่ยอย่างอู้มาแล่แจ๋ว
จื้อโมเจ้าปัจเจ้าแจ๋วนี่จื้อแจ๋วนี่เอาไว้ห้องที่เจียงใหม่ปุ้น คือข้าเจ้าสมาลาออกกับเจ้า
จะลาออกไปไหนบหันกับเศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นไดนะไปพอข่าวเพิ่งก็หาจะไปแย่การแย่งานที่ไหนอยู่เนี่ยนะดีแล้ว
ตึงวันนี้ไปได้พอข่าวเจ้าพอก็หวย
นะ คนเฮานั่นน่ะ
คือข้าเจ้าว่า ให้ไปเปิดร้านน้อยๆเป็นร้านกาแฟเป็นของตัวเก่าเป็นนายตัวเก่าอะเจ้า
จะไปเปิดมีสตางค์กะหามีสตางค์กะมาจากไหนกำลังยังแค่การได้เดือนเดียวเจ้า
มีกะ
ฮะ
น้องก็หาถูกหวยนี่
จะถูกสักกี่บาทเที่ยงยากการก็ฉันนี่แหละดีที่สุดแล้วฮะคุณโมด
คุณนายอู้ซื่อๆเตอะค่าเครื่องแป้งน้องเนี่ยมันก็ประกุ้มกันแล้วว่า น้องก็ถูกไปตั้งใจเอง12 ล้าน
โอ้ยก็แค่สิบฮะ ตอนไหนก็
12 ล้านเบาๆเจ้า
12 ล้าน
อันไปกันนะเจ้า ไปที่เจ้าคุณนายไปละไปหาผู้ชายก่อนอย่างน้องสวยๆเนี่ยจะเอี้ยเนี่ยหุ่นก็งามเนี่ยไปหาผู้ชายดีๆได้แหมไปแล้วเนอะ
12 ล้าน ป้าดเหมือนยากการแล้วเล่นหวยเล่นหวยโอ้ยไปขึ้นเงินแล้วเอามาปานกันตัวเนอะ แล้วลูกน้องกูตายละ ว่าแน่เอาเด็กนี้วะ แจวเป็นได้พ่อง
มาจงมาแจกอะไรเจ๊ มานั่งดู โอ้ย
เป็นได้พ่องสบายดีก็
อย่าพูดภาษาเหนือสิโอ้ยมันนอก
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้
บอกว่าอย่าพูด
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ลมอะไรพัดคุณนายมาถึงที่นี่เนี่ย
ไม่ต้องเรียกแล้วคุณนงคุณนายอะไรคนกันเองเรียกเจ๊ก็พอ
เออเจ๊ฉันมีเด็กแนะนำให้เจ๊รู้จัก
ใครอะ
อาม มาหาเจ๊หน่อยสิ
ครับ ครับเจ๊
ทำไมสร้อยใหญ่จังเลยอะพนักงานเหรอ
เนี่ยน้องอามเป็นผัวฉันเอง ส่วนนี่ก็เป็นเพื่อนเจ๊สมัยตอนเรียนต่างประเทศอะตอนเรียนเมืองนอก
อ๋อ
ไป
สวัสดีครับ เจ๊ครับ คือผมมีธุระด่วนอะ ขอเงินสัก5,000สิ นะ
ก็ได้ก็ได้ นี่นะดูซิ ไม่ต้องนับละ อ่ะ
โอ้ย
เจ๊ให้หมดนี้เลย
เจ๊นี่ใจดีมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะ
ไปไปรีบไปเดี๋ยวฝนตก
งั้นผมขอตัวก่อนนะ
จ้า ขับรถดีๆนะ
ทำไมต้องไปให้เงินเขาด้วย
โอ้ยแค่เนี้ยขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงเลยจ้า
ที่ฉันพูดเนี่ยฉันก็แค่เตือนนะระวังตัวไว้หน่อยก็ดี ยังไงฉันขอตัวไปทำธุระต่อละกัน
จ้ะ อิจฉาฉันละสิ ฉันมีผัวหล่อกว่า เป็นไงบ้างเนี่ยวันเนี้ย
ลูกค้าเยอะหน่อยครับวันนี้
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
อ่ะเจ๊ให้
โอ้อะไรอย่างเนี้ย
เก็บไว้ใช้นะถ้าไม่พอเนี่ยก็บอกเจ๊ได้เดี๋ยวเจ๊โอนเพิ่ม
เจนี่น่ารักไม่เปลี่ยนเลยนะขอบคุณมากนะครับ
อืมก็มีแต่อาร์มเนี่ยแหละที่ดูแลเจ๊มาโดยตลอดอ่ะ ยังไม่หมดนะยังมีของเซอร์ไพรส์อีก
โอ้เซอร์ไพรส์อะไรอีกเนี่ย
หลับตาสิ
โอเคครับ จะเซอร์ไพรส์อะไรอีกนะ
แทนแทนแทน
โห รถรุ่นเนี้ยเป็นรถที่ผมอยากได้พอดีเลย ขอบคุณเจมากนะครับ
ชอบไหม
ชอบครับเจนี่น่ารักไม่เปลี่ยนเลยนะ
ทำตัวดีๆล่ะเดี๋ยวมีของรางวัลชุดใหญ่ให้ ว่าแต่ทองเนี้ยเส้นเล็กไปไหม
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวไว้ว่างเราค่อยไปอัพทองกันเนาะ
โอเคครับ
งั้นเจ๊ไปก่อนนะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมไปส่งดีกว่านะ
ไม่เป็นไรพอดีวันนี้เจ๊มีคนขับรถให้อ่ะ
ครับ
ไปละ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
จ้ะ
เจนี่ใจดีจริงๆเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะโอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ นี่มันน้องอาร์มแฟนโมไม่ใช่เหรอวะ ไม่ได้ละ โอ้ยแล้วจะโทรมาอีกทำไมเนี่ย ฮัลโหลค่ะ อ๋อสต็อกเหรอคะเดี๋ยวให้ลูกน้องไปส่งให้นะคะค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย แม่งเร็วอย่างกับฟ้าแปดเลยเนี่ย
สวยอ่ะอุ้ยไม่กี่แสนเองเอฟไปนี้ละกันเอาเลย
โม
เจ๊มาทำธุระแถวนี้เหรอนั่งก่อนสิ
คือเจ๊มีอะไรจะบอกอ่ะ ไม่รู้ว่าจะพูดดีไหมเนี่ย
เจ๊มีอะไรก็ว่ามาสิ
เมื่อกี้ เจ๊เห็นแฟนเด็กของเธออ่ะพาผู้หญิงขึ้นรถด้วยนะ
เจ๊นี่เจ๊จะบ้าหรือเปล่าถ้าเจ๊มาที่เนี่ยแล้วทำให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันน่ะเจ๊กลับไปดีกว่าปะ หลักฐานอะไรก็ไม่มีมาใส่ร้ายผัวฉันอย่างนี้ได้ยังไงเสียหายหมดอามอ่ะเขาเป็นเด็กดีจะตายพูดง่ายพูดอะไรก็ฟังไปหมด
แต่ว่าเจ๊เห็นจริงๆนะเมื่อกี้เจ๊จะถ่ายรูปไว้แล้วแต่ว่า
เจ๊หยุดพูดได้แล้ว อามเขาไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกนะฉันว่าแล้วฉันมองไม่ผิดเลยว่าเจ๊อะต้องเป็นคนแบบนี้ เห็นฉันได้ดิบได้ดีขึ้นมาแล้วอะจะมาหวังเงินจากฉันใช่ไหมแล้วก็มาใส่ร้ายผัวฉันอยู่อย่างเงี้ย ฉันว่าเจ๊มาทางไหนอะเจ๊ก็กลับไปทางนั้นเลยไป
โม ที่เจพูดเนี่ยเพื่อเตือนสติโมนะ เจ๊หวังดีกับโมนะ
ไม่ต้องมาหวังดีจ้า ฉันเชื่อใจในผัวของฉัน เขาไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกเจ๊กลับไปเลยไป
โม ระวังไว้เถอะสักวันหนึ่งผัวเด็กของโมอ่ะจะทิ้งโมไป
หืมมาถึงที่เนี่ยอิจฉาฉันใช่ไหม แก้วไซส์เล็กไซส์ใหญ่อย่างละหนึ่ง ชาอีกหนึ่ง น้ำตาล ใครเนี่ยธนาคาร สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ อะไรนะคะ บัตรโดนอายัด รบกวนช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมคะว่าเอาไปใช้อะไรบ้าง ค่ะค่ะ หรือว่าจะเป็นอาร์ม หยุดเดี๋ยวนี้นะอาร์ม
อะไรเนี่ย
หยุดลงมาคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เลยนะอาร์ม
โอ้ อะไรของเจ๊เนี่ย
อาร์ม นี่แกใช้ตังค์ฉันจนหมดเลยใช่ไหม แกไปซื้ออะไรธนาคารเพิ่งจะโทรมาอายัดบัตรของฉันเมื่อกี้นี่เอง
จะอะไรก็เรื่องของเจ๊ไม่ใช่เรื่องของผม
มันจะไม่ใช่เรื่องของแกได้ยังไงก็เงินฉันอะแกใช้จนหมดเลยอะ นี่แกเอาไปเลี้ยงผู้หญิงมาใช่ไหม ตามฉันมา
เจ๊จะมาโทษผมไม่ได้นะเงินอ่ะเจ๊เป็นคนเอาให้ผมเอง
อาม ที่ผ่านมาฉันดูแลแกเป็นอย่างดีแต่แกตอบแทนฉันแบบนี้เหรอฉันให้แกทุกอย่างไม่จะเป็นทองเป็นรถเป็นเงินอะ อันนี้สวย ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะครับ เจ๊นี่สวยใช้ได้เลยนะ ใช่นั่นมันเมื่อก่อน แต่ตอนเนี้ยเจ๊ไม่มีอะไรแล้ว ผมจะอยู่กับเจ๊ไปทำไมอ่ะ
ไอ้อามกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อ้าวฉันไม่ได้เรียกให้แกไป